Smile Channel Podcast ภูมิใจเสนอ คุยกับใหญ่ได้ทุกเรื่อง
ศิลปินบ้านเราเนี่ยแต่เด็กบ้านเราต้องยอมรับว่า skill หลากหลายมาก แล้วก็มีความสามารถหลายอย่างมาก ซึ่งแบบงานของเอ็มปัจจุบันนี่เรื่องของผ้าเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องของการดีไซน์
ครับ
เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะมากเก่งเยอะมาก
เก่งเก่งมากเก่งมาก
พี่ชื่นชมคนบ้านเราอย่างหนึ่งคือเขามีความมุ่งมั่นอ่ะ มีความตั้งใจ บางคนมีแกลเลอรี่ แต่ว่าพี่เคยถามว่าเฮ้ยแกลเลอรี่อยู่ที่ไหนวะ
ครับ
โน่นอยู่ดูสมยออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ถามว่าเฮ้ยแล้วใครจะไปดู
ครับ
ใครบอกว่าถ้าชอบงานผมก็ต้องตามไปดูที่บ้านผม
อืม
คงไม่ต่างกับเอ็ม เอ็มคงไม่มีโชว์รูมอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ในเมือง
ครับ ไม่ไม่มีตังค์ <laughs> อยากจะมี
<laughs> อย่าง
เพราะเป้าหมายแล้วเหมือนกับตลาดก็อยู่ตรงนู้นจริงๆอะเนาะ
ใช่ใช่
คือคือบ้านเราถามว่าอยากขายคนพื้นที่ก็อยากขายนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนพื้นที่ได้งานทำมากกว่า
อืม อืม
และให้คนเห็นความสำคัญจริงๆแล้วในการสร้างสรรค์ผลงานมันมีมีนัยยะอีกนัยยะหนึ่งนะ ตอนที่ผมเริ่มทำงานเซรามิก
ฮะ
ผมอยากให้คนรู้จักปัตตานี
อืม
แล้วก็ผ่านอะไรเซรามิกเป็นเครื่องมือพี่ใหญ่
ใช่
เราอยากให้เห็นว่าณ ณ สิบ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย เวลา search คำว่าปัตตานีเนี่ย มันเห็นเป็นภาพอื่น
อืม
เมื่อ สิบสาม ผมก็เลยตั้งปณิธานว่า ณ เวลานั้นน่ะ ถ้าเกิด search คำว่าปัตตานีมันต้องมีศิลปะโผล่มา มันต้องมีความสวยงามโผล่มา แล้วถ้าเกิดเราสร้างศิลปะเราไม่ต้องไปพูดมากเลยว่าบ้านเรามีหรือไม่มี เอ่อ ความสงบหรือไม่สงบ เราอยู่เรารู้มัน
เรารู้
เรารู้ว่ามัน happy ไม่มีที่ไหนสุขเท่าบ้านเราแล้ว
ถูก
ทุกวันนี้ผมยังยืนยันเนี่ย ทุกอย่างทุกที่มันมีความไม่สงบเกิดขึ้น บ้านเราสงบสุขที่สุดแล้ว ผมกลับบ้านนี่ผมสามารถเดินตอนกลางคืนได้ อะไรกลางคืนได้
เออ
ปัตตานีถ้าเกิดไม่ ไม่ทิ้งเรื่องของแบบสร้างให้มันดูน่ากลัวนะ มัน มันเป็นพื้นที่ที่แบบน่ารักอ่ะ ผมยังชวนเพื่อนแล้ว เวลาเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนที่มาจากต่าง ช่วงนี้กำลังบูมนะเพื่อนจากกรุงเทพมากันเยอะ
ใช่ ใช่
มากันแล้วมาไม่ใช่ เขาบอกว่าไม่ใช่เลยอย่างที่เขาคิด
อืม
เราเด็กบ้านเรานะ อาจจะไม่ใช่จุดอ่อนนะ ว่าเราทุกคนมันมี มีความคิดที่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ พูดอะไรเก่ง
อืม
เด็กทุกวันนี้เก่ง แต่การสื่อสารถ้าเกิดสื่อสารเพิ่ม skill ให้กับเขา ให้ความมั่นใจกับเขานะไม่จำเป็นที่ต้องแบบ
อืม ใช่ใช่
จะ จะอะไรนะ เขาเรียกว่า จะทองแดงไม่ต้องไปสนใจ
ถูกถูก
เรามีความ proud ของเรา ทองแดงยิ่งมีเสน่ห์
พูดไม่ชัด
ไม่ชัดยิ่งมีเสน่ห์
<laughs> ยิ่งมีเสน่ห์
เราอะไปเข้าใจเองอะ จริงๆอะคนที่ดูถูกก็คือตัวเราเองอะ
ใช่
เราไปดูถูกตัวเราเอง เรากินข้าวยำ เราจะกิน เราภูมิใจ เพราะว่าใครๆมานี่เขาว้าวกับข้าวยำมาก
ถูก
แต่เราก็อย่าตกกับดักว่าเราจะภูมิใจข้าวยำโดยที่เราไม่ทำอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ใช่ แต่ว่าแต่แพะที่เอ็มเลี้ยงทำไมดูสะอาดดู
ดูสวยเออ
ไบรท์ดูสวยดู
ผมผมคิดว่ามันมันอยู่ที่ manage การจัดการเลยพี่ใหญ่
อ๋อ
ที่ดูแพะบ้านเราเหมือนกินขยะเนาะ
นะ
แพะมันไม่ได้อยากกินขยะ แพะมันไม่มีอะไรจะกิน
โอ้โหใช่
แพะมันรักสะอาดนะพี่ใหญ่นะถ้าเกิดเราเลี้ยงดูจริงๆแล้วแพะเนี่ยถ้าเกิดอะไรตกมันจะไม่กินที่มันตก
ใช่ อืม
และแพะมันจะไม่เหมือนแกะแกะนี่มันกินแนวระนาบพื้นมันก็กินไล่กินไปเรื่อยแต่แพะนี่มันชอบกินแนวตั้ง
อ่าอ่า
มันชอบกินใบไม้เพราะฉะนั้นมันจะไม่เลือกกินอะไรที่ตกกับพื้น เขาจะเริ่มกินใบไม้
ใช่เห็นตัดมาเป็นกิ่งเป็นกิ่งเลยเนาะแพะกิน
ใช่ใช่ แล้วเราก็สังเกตแล้วพอเราเริ่มทำงานดินแล้วเราเริ่มรู้จักสัมผัสวัตถุดิบบ้านเราแล้วเริ่มไปถึงเกษตร อ่า
อืม
เริ่มเกษตรละพอเกษตรไปปศุสัตว์เช่นแพะ
อืม
แล้วก็มาเชื่อมวิถีเออศาสนาอิสลามก็ก็ปลูกฝังเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็พอมาปศุสัตว์ไปปั๊บเออเรารู้สึกว่าจะบิดไปสายพันธุ์ไก่อีก ไก่แล้วก็มาเลี้ยงชันโรงอีก
<laughs>
ไล่ไล่ชันโรงจนรู้สึกว่าเออวิถีของท่านนบีมูฮัมหมัดเนาะ
ใช่
ก็สอนในเรื่องของกีฬาด้วย
ยิงธนู
เออไปทางกีฬาพี่ใหญ่
ยิงธนู
และกีฬาก็คือยิงธนูนั่นเองตั้งแต่เซรามิกพอเซรามิกก็คือดินอันดับแรกนะมาจากดินอยู่กับดินมันเริ่มเชื่อมเรื่องของ เอ่อศาสนาละ
อืม
เออเราเราเกิดมาเราเป็นพุทธเราเป็นมุสลิมเพราะพ่อแม่เราเป็น
ใช่
ใจรู้สึกว่าอยากจะอยากจะหาเองอะ
เออ
ถ้าเกิดศรัทธามาจากสิ่งที่เราตามหาจริงเหรอมีพระเจ้าจริงเหรอ
เออ
มีนี่จริงเหรอผมว่ามันรู้สึกพราวมากกว่านะ
พราวกว่าใช่ใช่ใช่
พราวกว่าที่จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันเป็นมุสลิมเพราะบัตรประชาชนเพราะพ่อแม่ฉันเป็นและฉันก็สวดสวดมนต์ไม่มีรู้ความหมายอย่างเงี้ย
เออ เออ
ผมรู้สึกว่านั้นณเวลานั้นนะมันทำให้วิถีผมอยากจะกลับมาบ้านแล้ว อ่าแล้วกลับอยากมาวางไข่อ่ะพี่ใหญ่อยากกลับมาปัตตานีมาวางไข่
อืม
มาวางไข่ก็เริ่มหาเอ๊ะเราอยากจะมีครอบครัวมีลูกที่ดีทำไงนะต้องหาภรรยาที่ดีเอ้ยทำยังไงนะต้องออกแบบหากลุ่มเพื่อนที่ดีก่อนณวันนั้นเริ่มออกแบบ อันนี้วิชาออกแบบที่ผมร่ำเรียนมาผมเอามาใช้ชีวิตว่า
<laughs>
ผมจะออกแบบกลุ่มเพื่อนก่อน
เออ
ผมต้องหากลุ่มเพื่อนดีเพราะกลุ่มเพื่อนดีเนี่ยเขาจะแนะนำคนดีแน่นอน
อืม
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็จะแนะนำแนะนำจนเราเจอแล้วก็มันมันง่ายแล้วพอทำเซรามิกปั๊บมันเชื่อมโยงกับวัตถุดิบบ้านเราตอนนั้นเนี่ยคือผมเรียนออกแบบนะ
ครับ
เอ๊ะจะทำงานอะไรนะที่มันกลับมาจะทำผมเรียนผมเรียนสถาปัตย์ ใจนี่อยากเรียนสถาปัตย์แต่ไม่ได้คิดตั้งแต่ต้นจะไม่เป็นสถาปนิกพี่ใหญ่
เอาแล้วเรียนทำไม
เรียนเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่มีศาสตร์ศาสตร์ไหนที่พูดถึงเรื่องของการออกแบบแล้วก็
อืมอืม
ไม่ไม่อยู่ใน อยู่ในความเป็นจริง อยู่ในในหลักการ process ที่กระบวนการคิดเดี๋ยว design thinking เนี่ยผมคิดว่า
อืม
น่าสนใจมากผมก็เลยเรียนเรียนไปปั๊บรู้เลยจะไม่เป็นสถาปนิก แต่เรียนเพื่อเก็บไว้ก่อนเก็บเป็นต้นทุนวัตถุดิบ
อ๋อ
ผมว่ายังไม่รู้ณเวลานั้นยังไม่รู้จะต้องทำอะไร
พี่ก็ยังบางครั้งพี่ก็ยังงงเลยเอ๊ะแล้ว
ว่าเอ็มทำอะไร
ทำอะไร
จะ
บรีดสายพันธุ์แพะ
แพะพื้นเมือง
กำปงปาลัด
ใช่
ก็ทำ
ทำคือคือณณเวลานี้เราผมก็มีลูกนะ
เออ เรื่องพวกนี้ ครับ
อ๋อลืมลืมบอกอาชีพหลักๆผมในตอนนี้เลี้ยงลูกพี่ใหญ่
<laughs>
อาชีพหลักพอพี่ใหญ่ถามเอ็มตกลงทำอะไรผมเลี้ยงลูกพี่ใหญ่ แต่ว่าอย่างอื่นเป็นเครื่องมือ
ใช่
เครื่องมือทางไงไอ้มันรู้สึกว่าลูกเราได้มาเป็นแบบภูมิใจในรากเหง้าของคนบ้านเรา ภูมิใจรู้จักไหม บ้านทุ่งรู้จักพี่สมปองไหมรู้จักเจ้าอาวาสในวัดควรไหม
เออ
เราสอนลูกเราแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า
ดูหลานสาวผมคนเล็กก็ ย้อมครามเป็นแล้วนะ
<laughs> เริ่มน้ำเงิน เริ่มน้ำเงิน
<laughs> ใช่
และและอันเนี้ยเรารู้สึกว่าความความภูมิใจแบบเนี้ยที่เราอยากรู้สึกว่าอาชีพอาชีพความเป็นพ่อที่มันที่มันรู้สึกว่าเราเราหวงลูก
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากส่ง skill นี้รีบส่ง skill แล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดเรามีแรงบันดาลใจนะพี่ใหญ่เนาะ ไม่ห่วงเลย คือวันหนึ่งอ่ะคนที่สร้างแรงบันดาลใจเขาก็ต้อง เขาก็ต้องเขาต้องเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจด้วย สังคมต่อไปมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะพี่ใหญ่เนาะ เราเนี่ยเป็นเป็นเป็นพ่อแม่เราคิดว่าเราเรามั่นใจในการเลี้ยงลูก เราคิดว่าไอเนี้ยมันจะอยู่กับลูกเราตลอดไปได้
อืม
แล้วลูกหลานที่คนมาถ้าเกิดลูกเราเลี้ยงลูกเราดีแล้วก็ชุมชนสังคมเราไม่ได้ความรับผิดชอบเท่านั้นน่ะลูกเราก็ไม่มีเพื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างสังคมให้ลูกด้วย แล้วผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ทำนี่ทั้งหมดที่ผมทำเนี่ยผมอยากทำผมเคยเคยให้สัมภาษณ์หลายๆหลายช่องทางว่าผมอยากทำ portfolio ก่อนผมตาย มาจากดินอยู่กับดินกลับสู่ดินกลับสู่ดินก่อนที่กลับสู่ดินเนี่ย ผมต้องท่านนบีมูฮัมมัดบอกว่าเมื่อมนุษย์คนหนึ่งเมื่อเขาตายไปทุกผลกรรม เขาที่เขาทำเนี่ยถูกตัดขาดหมดเลยเขาไม่สามารถทำความดีได้แล้วตอนเขาลงอยู่ในหลุมฝังศพ
ใช่
เว้นสามประการคือ ทานบริจาคต่อเนื่องเขาทำก่อนที่เขาตายเขาทำสะพานเขาทำถนนหนทางเขาทำโรงเรียนเขาทำโรงพยาบาล
อืม อืม
เขาตายไปโรงพยาบาล ถนนหนทางสะพานก็ยังเสิร์ฟคนอยู่
ใช่
อันที่สองก็คือว่าองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์
อืม
เมื่อเขาทำเขาทิ้งความรู้เนี่ยผมที่ผมคิดว่าเออจะเป็นความรู้อะไรก็แล้วแต่ที่ผมทำเนี่ยถ้าเกิดผมตายไปทิ้งไว้มันเกิดเป็นอันที่สามก็คือ ลูกที่ดีกัลยาณบุตร
อืม
ลูกที่ดีทำอะไรต่อยอดแล้วก็เขาภาวนาให้กับพ่อแม่อันนี้คือความชาญฉลาดที่ที่ก่อนตายเนี่ยก่อนกลับสู่ดินเนี่ยผมคิดว่าผมอยากทำ portfolio เพื่อ
ให้ครบ
ให้ครบเพื่อจะไปอวดพระเจ้าของผม นะครับ
โอ้ ซาบซึ้งมากเรื่องนี้
ครับแล้วอันนึงที่อยากจะฝากผมจริงแม่ผมเพิ่งเพิ่งย้ำเตือนเมื่อสามวันที่แล้วแม่ผมว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่นะเอ็มอย่าลืมพี่น้องต่างศาสนิกของเธอ
อืม ก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้คุยกันหลายๆเรื่องราวนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการ คุยกับใหญ่ได้ทุกเรื่อง
ครับ
ที่มาจัดก็ถือว่าเอาวันนี้ก็เอาพอแค่นี้ก่อนนะครับรู้ครบจบประเด็นเป็นกลางคุยกันภาษาคนบ้านเดียวกัน
ครับ
กับคุยกับใหญ่ได้ทุกเรื่องครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับดีครับ
คุยกับใหญ่ได้ทุกเรื่อง Smile Channel Podcast.